เอ้ยในที่สุด โอเค มาแล้ว โอ้โหแล้วบับเบิ้ลพันอย่างหนา แป๊บแป๊บแป๊บผม ต้องใช้สองมือ เชื่อไหมว่าตอนเปิดเนี่ยผมใช้ปากกัดด้วยนะโอ้โหนิยาย ส่งจากกรุงเทพมึงใช้ปากกัด ฉลาดจริงๆครู โอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ยมันมึงไอ้กว่าเนี่ยโอเคมาแล้ว วายแล้วนี่ เอ้ยอีกแล้วหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว การหายไปของใครวะ การหายไปของฮัตสึเนะมิคุเฮียซื้อมายังไม่รู้เลยว่าใครหายไป เอา เฮียมันเก็บได้ อ๋อมันมีถุงอยู่แสดงว่ากูต้องแกะถุงนี้ใช่ไหมเนี่ย สองมือดิสัตว์มึงอยากให้คนดูเห็นไปถึงไหนฮะเฮีย โอ้โหยับ <laughs> เป็นรอยตั้งแต่ยังไม่ทันได้อ่านไอ้บ้าเอ้ย อ๋อนี่ตรงนี้ต้องเปิดตรงนี้กูโง่เลยกู ไม่ต้องอ่านกันแล้ว โอเคมาแล้ว ไม่ต้องอ่าน อันนี้ของจริงแล้วนะฮะมาแล้วไม่ใช่ต้นตีนเดี๋ยวตรงนี้โอเคหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเจ้าของมันก็นอนอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ้ย <laughs> แม่ไม่รู้ทำไมนะครับว่ามันเป็นจุดอะไรที่ทำให้ผมสนใจนิยายเรื่องนี้นะครับคือก็สั่งซื้อมาโดยที่ไม่รู้เหี้ยอะไรนั่นแหละครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมสั่งเองสั่งเองโอ้ที่ไหนวะเนี่ยสั่งเองนะครับผมวันนี้ครั้งนี้สั่งเองเลยนะวันนี้ไม่ได้ขอแม่นะครับผมก็ ขอแม่อยู่ขอแม่ก็ยังขอแม่อยู่เหมือนเดิมแหละแต่แค่สมัครอะไรบัญชีผมมาเข้าใจไหมทุกคนจะเข้าใจนะ โอเคนะครับผมก็ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละครับไม่ได้รู้อะไรมาก่อนเลยไม่เหมือนกับ แบบ ไม่เหมือนกับสุขีขี้ไรที่ผมซื้อไปก่อนหน้านี้นะเพราะว่าอันนี้ผมก็พอรู้จักอยู่นะครับจากเพลงนะคือ พอรู้จักจากเพลงนะครับแล้วก็สนใจมั้งก็เลยซื้อมาเฮ้ยแต่เรื่องมันใหญ่มันใหญ่กว่าสุขีขี้ไรอีกนะเนี่ยโอ้โห ใหญ่มากเลยนะ เฮ้ยมึงเอาไอ้กี่ นี่คงจะเป็นนิยายเล่มที่2แล้วนะครับผมที่ผมซื้อมานะฮะและผมคิดว่าในอนาคตไม่ต้องมีมากกว่านี้แน่นะถ้ายังไม่ติดซิมนะครับผม <laughs> เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่2แล้วนะครับผมที่ผมซื้อมานะผมขอหาเปลี่ยน location งานถ่ายก่อนดีกว่าแป๊บนึง เล่มนี้นะก็ที่เดิมแหละที่กูเปลี่ยน location อะไรของกูเนี่ยเฮียมันก็คือลงจากเตียงเฉยๆแหละกูแค่นั่งให้มันสบายเฉยๆโอเคไม่ได้อ่านอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ได้รู้เรื่องเลยตามว่ามาจากเพลงอะไรตอนแรกผมนึกว่ามันมาจากเพลงไอ้นั่นอ่ะ จำชื่อเพลงไม่ได้แต่มันเพลงที่แบบว่ามันจะเป็นเพลงแบบมิคุแม่งแรปเร็วๆอ่ะ
歌うこと。
อย่างนั้นแหละไม่ใช่ไม่จำชื่อเพลงไม่ได้อ่านชื่อเพลงไม่ออกนะครับผมนั่นแหละปัญหานะจากบทเพลงที่เดี๋ยวมีตรงนี้ จากบทเพลงโฟกัสไม่โฟกัสก็เรื่องของมึงนะกูจะอ่านเองนะแล้วกันจากบทเพลงที่มีผู้ฟังมากกว่า5 ล้านครั้งผู้ถูกถ่ายทอดมาเป็นในรูปแบบนิยายด้วยเรื่องราวที่เหนือจากจินตนาการยิ่งกว่าบทเพลง มาข้างหลังนี้มันจะเป็นไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมสนใจและอยากจะซื้อนะไอ้ที่มันมีสังเกตไหมครับว่ามันจะมี ผมว่าคนไม่เห็นกล้องมันไม่โฟกัสอันนี้โทษกล้องเลยนะครับ อันนี้โทษกล้องเลยนะครับอันนี้ผมไม่เกี่ยวผมนะโอเค อันนี้มันจะมีคำอย่างนี้ครับเอาว่ามันจะมีคำว่าสัญญาณเตือน ว่ามีอะไรรู้สึกสับสนความหวังความสิ้นหวังอย่างนี้มันจะมีอย่างนี้แล้วนั่นอาจจะเป็นจุดนึงที่ทำให้ผมสนใจนะครับแล้วก็ซื้อมานะฮะ โอ้โห อ๋อใช่จริงๆด้วยใช่เพลงนี้จริงๆด้วยนะครับมันมาจากเพลงที่ผมพูดเมื่อกี้แหละใช่มันมาจากเพลงนั้นจริงๆด้วยโอเคนั่นแสดงว่าผมก็เข้าใจถูกนะครับผมแหม นะครับดูตั้งนานเพิ่งมาสังเกตเห็นนะฮะเหมือนจะไอเพลงเนี้ยเหมือนจะมาแบบจากเรื่องจริงนะมั้งผมเห็นว่าเห็นได้ยินมาว่ามันเป็นเรื่องจริงอยู่ที่มิคุแบบว่าเกือบจะได้หายไปจากโลกนี้แล้วนะมิคุเกือบจะหายไปแล้วนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะโอ้โหนี่ก็ ตกใจเหมือนกันนะครับผมพอได้ยินแต่ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากแค่ได้ยินเป็นข่าวเฉยๆนะครับผม โอเค เราก็จะเปิดมาเป็น หน้าถัดไปผมจะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะนะครับผมคลิปนี้เหมือนถ่ายมาอวดเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ได้อาจจะไม่ได้รีวิวนะครับผมมากนะแต่ก็ นะโอเคผมก็คงอาจจะไม่ spoil อะไรมากนะครับผมก็แนะนำว่าลองไปหากันดูนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเล่มมือสองเปล่านะแต่สภาพคือดีมากนะโอ้โหดีมากเลยไม่รู้อะไรครับไอ้เล่มนี้เล่มเนี้ยอันนี้แน่นอนเลยว่าเป็นมือสองแน่ๆนะครับที่ผมซื้อมาแต่เล่มนี้ผมไม่รู้เลยว่าเป็นมือสองหรือเปล่านะฮะโอ้โหไม่รู้เหี้ยกันเนี่ย จำไว้ครับเดี๋ยวน้องๆเวลาจะสั่งซื้อเนี่ยเอาเมื่อกี้ไม่เป็นไรมึงเนี่ย เวลาจะซื้ออะไรต้องตรวจเช็คให้ดีๆนะครับไม่ใช่ว่ามึงเห็นอะไรแล้วมึงซื้อเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับอย่างนั้นไม่ดีนะฮะผมเคยครั้งนึงนะครับสั่งซื้อไปเนี่ยตอนนี้ ปีครึ่งแล้วยังไม่มานะ <laughs> โดนแดกไอ้สัตว์อย่างนั้นนะ <laughs> ตรวจสอบให้ดีนะครับก่อนจะสั่งซื้ออะไรนะครับผมอันนี้มันเป็นแบบว่าความมันไม่ได้คาดหวังอะไรมากเหมือนกับซูกิฮิราอินะครับไอ้ซูกิฮิราอิผมพอคาดหวังอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ผมเหมือนไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากไงนั่นก็เลยทำให้ผมแบบ มันอาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับซูกิฮิราอินะ หรือว่ามันไม่มีลินเลนอยู่นั้นวะ <laughs> ด้วยความที่ผมชอบลินเลนมากนะเฮ้ยแต่ไม่หมายความว่าไม่ชอบมิคุแล้วนะมิคุก็น่ารักเหมือนเดิมแหละเนาะโอเคมาดูข้างในบ้างหน่อยครับกูพูดนานมากเลย เปิดยากเปิดเย็นจังเลยครับทำไมหรือว่ากูไม่กล้าเปิดไงโอ้โห โอเคก็จะเป็นเอ้ยตรงนี้มันจะมีตรงนี้นะแต่ผมไม่กล้าฉีกว่ะให้ดูว่าฉีกได้ป่ะไอ้ตั้งได้แหละโอเคได้ครับเพราะว่าผมดึงถุงออกไปแล้วนะครับผมโอเค ก็จะเป็น <laughs> มึงจะสั่นอะไรขนาดนั้น โอ้ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นอันนี้ไม่เป็นอันนี้ไม่ต้องห่วงนะตรงนี้มันฉีกได้นะครับไอ้จริงๆซูกิฮิไรมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับผมมันจะมีถุงไว้แต่ผมไม่ดึงแค่นั้นเอง ซึ่งอันนี้มันก็สามารถดึงได้นะ งั้นดึงหน่อยกันหน่อยขออนุญาตกันนะครับ มึงจะสั่นอะไรขนาดนั้นมึงจะตื่นเต้นเกินไปแล้วโอ้ยไอ้หน้านี้โอ้โหอย่างเท่เลยคุณไม่รู้กูชมว่าเท่ไปก่อน อ๋อ โอเคเก็ตละโอเคกูไม่เคยเจอ <laughs> มันอาจจะอึ้งหน่อยอู้นี่คือเล่มที่แท้จริงเลยนี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเดียวเลยนะฮะโอ้นี่คือเล่มที่แท้จริงอ่ะอันนี้ยังเป็นเพียงแค่เปลือกนอกโอเคเข้าใจแล้ว โอ้โหตอนนี้ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเหงื่อแตกชิบหายเลย อุ้ยเจ๋งเนี่ยผมชอบนะผมชอบเฮ้ยแต่เล่มนี้ก็ดึงได้แหละแต่ผมไม่กล้าดึงแค่นั้นเองนะครับผม ก็โพสซื้อมาก็ยังไม่ได้ดึงเลยนะเนี่ยแต่ผมอ่านจบไป2รอบแล้วนะเล่มนี้นะครับผมสนุกมากสนุกมาก เป็นเล่มหนึ่งที่ดีมากนะครับผมก็คุ้มค่าในการอ่านอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นหน้านี้นะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะมันดึงได้อยู่แล้วนะมันโอ้ขออนุญาตดึงแล้วกันเอ้า กูนึกว่ามันไม่มีอะไร <laughs> สรุปก็มีอันนี้อ๋อมันไม่มีตรงไอ้ตรงนี้ตรงคำอธิบายนะครับผมก็ดึงมาแล้วกันนะดึงมามั่วแล้วนะซื้อมาไม่กี่วันนะฮะดึงเล่นแล้วนะครับ <laughs> ซื้อมาไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงก็เพิ่งส่งมานะนี่ผมก็ถ่ายเลยนะผมไม่กี่ชั่วโมงนะฮะเละแล้วนะครับเละแล้ว นะเก็บไว้นะครับเก็บไว้นะจะไม่ทิ้งนะครับชอบติดตามตลอดนะ ติดตามวงนี้ตลอดนะvocaloidที่ผมชอบมากนะ ทุกครั้งก่อนนอนก็ต้องฟังครับผมผมฟัง Rolling Girl ตอนก่อนนอนด้วยนะ <laughs> นอนไปร้องไห้ไป <laughs> ฟังไม่ออก มาเข้าข้างในดีกว่าตั้งนานยังไม่ได้เข้าเลย จะเป็น เป็นภาพอาร์คแค่เดียวเหรอเดียวจริงๆแหละโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมดูไม่ชัดหรอกมึงกูก็ดูไม่ชัดกัน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมจะพยายามไม่คิด อุ้ยเอ้ย ถ่ายตั้งเยอะตั้งแยะโหดอ มาถ่ายบนขามึงทำไมเนี่ย โอเคผมจะพยายามไม่ตีความเนื้อเรื่องอะไรเยอะนะครับผมจะไม่เหมือนช่องอื่น <laughs> พูดเล่าเดี๋ยวขอเล่าก่อน <laughs> มาผมจะเล่าว่าทำไม <laughs> คือมันมีอยู่ช่องหนึ่งครับมันเป็นเขารีวิวไอ้เรื่องนี้ ก่อนไม่ใช่เล่มนี้นะคือเล่มนี้สุกิคิราอินะครับแล้วเขาแบบว่าผมบอกก่อนแล้วผมไม่ได้อคติอะไรเขานะแต่ผม <laughs> คือแบบว่าตอนดูก็ยอมรับว่าหงุดหงิดเล็กน้อยคือมันตีความไปเรื่อยครับในนิยายเรื่องนี้ทั้งที่มันยังไม่ได้อ่านเลยนะเหมือนผมนั่นแหละเหมือนคลิปนั้นเหมือนผมเลยแหละที่คือแบบว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแล้วก็มารีวิวมันตีความไปแบบเวอร์มากเลยคุณไอ้มันบอกว่ามิคุไม่เป็นตัวร้ายในเรื่องนี้เว้ยซึ่งไม่ใช่นะเว้ยบอกไว้ก่อนนะ เรื่องนี้นะครับมิคุไม่ได้เป็นตัวร้ายหรือยังไงนะตัวร้ายเนี่ยเทพ จะเรียกว่าอะไรดีเหมือน spoil ไปว่ามัน spoil มากไป spoil มากไปกูจะไม่บอกได้ไหมแล้วกันโอเคประมาณนี้อุ้ยสวยแล้วเนี่ย มีใครวาดแบบมีมันต้องมีคนบอกสิว่าใครวาด ไม่เห็นว่าไอ้ เอ้ยใครวาดวะเนี่ยแม่ต้องชอบไปจริงเผื่ออาจจะได้ติดตามผลงานต่อนะครับมามีหน้านี้หน้านี้เหมือนจะมีแค่2หน้านะครับผม โอ้นี่น่าจะเป็นตัวละครนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวดู spoil มากเกินนะครับโอ้โหแค่นี้ก็ spoil มากแล้วเหรอมึงก็คิดมากเกิน การหายตัวไปของฮัตสึเนะมิคุนะครับผมฮัตสึเนะมิคุช็อตไอ้เด็กฮัตสึเนะมิคุโนะโชชิต <laughs> ไม่ใช่ดิโชชิสุมันก็ถูกแล้วแหละน่าจะอ่านว่าโชชิสุนะครับผม
ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรียกว่าประมาณนี้แหละคลิปนี้มันไม่ใช่การรีวิวอะไรหรอกมันแค่อยากอัดเฉยๆนะครับแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรหรอกนะฮะในคลิปนี้นะครับผมก็หากคลิปนี้ดูแล้วหงุดหงิดหรืออะไรนะครับผมก็หงุดหงิดจริงเหมือนกันนะครับผมร้อนมากเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> โอ้ยไม่ได้อาบน้ำนะคุณนะครับผมนี่ประเด็นคือว่าผมมันก็มาในตอนที่ผมตัดคลิปพอดีด้วยนะฮะก็เลยต้องมาถ่ายอัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอเคใครที่เคยอ่านเล่มนี้ก็สามารถบอกกันได้นะครับอย่า spoil แค่นั้นพอว่าดีหรือไม่ดีนะครับผมโอเค ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยอ่านนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบาย